สาวอ้วนเพิ่นหาเก็บฮากไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นฮากจิกพี่น้องเอ้ย โกโลนโคนเคนอยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตะเว็นก็ถือว่าค่อยค่ำยามแลง ใกล้สิลับปลายไม้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งงูนมีก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ได้พี่น้อง เป็นตาฝนสิตกอยู่มื้อนี้ ก็ถือว่ามาต่ออีกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ต้นไม้สองต้นนี่มันสิลงหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ลาวก็เมื่อยท่าแล้วลาวว่า บ่ลงจักเทื่อ เมือก่อนลาวว่า ถ้าเบิ่งนำเพิ่นเด้อลาวว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าให้เพิ่นปาดออกมานี่แล้วก็ใส่เพิ่นตำลองเบิ่งเนาะ ว่ามันตำลงได้บ่ หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เบิ่งชมคลิปให้ เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย และเนาะ ทางปรับหน้าดินอ้ายโหดแล้วก็มื้อนี้สิสำเร็จหรือบ่ หรือว่าจั่งใดก็ถ้ารอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินกะทางอาจารย์ลาวจั่งใดลาวจ่ายให้นำอันสาวอ้วนเอาไว้ให้เพิ่นแล้วเนาะ เมือก่อนลาวว่ามีเวียกหลายทางเนาะ บ่าวต้าเองก็จักหน่อยก็พาพ่อน้องแววตาเมือแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปาดให้มันโกนๆ โกนๆ โกนๆ ลงแล้วก็จั่งสิตำเนาะ โอ้ย เอา ครับ อย่ามันเป็นไฮ่นาเลยนะบ่นี่ เบิ่งนี่ หรือว่าเพิ่นเอาดินขึ้นมากองไว้นี่ก่อนบ่ มาแล้ว บาดมาแล้ว ยับ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ อ้ายโหดลาวไปไส อ้ายโหดไปไส อู้ พี่น้องเนาะ อยู่ฮับควันเต็มๆ อันนี้ เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ใกล้แล้ว ใกล้สิเต็มแล้ว ใกล้สิเต็มแล้วอ่ะ เพื่อมันสิเลิกเนาะ โอ้ย ได้เป็นอันใดก็เพิ่น ฮะ
เราบ่
เออ
เป็นผัว
โอ้ <laughs> คือเห็นมานั่งคุ้มแต่โดนสิเนาะ <laughs> แต่เก่ามีแต่ไปไถสวนอ้อยบ่
เท
หน่อยหนึ่ง อ๋อ แต่ซื้อมือหนึ่งเลยนี่จักล้าน นี่ก็มือสองบ่ แต่ว่าเฮาได้งานดุๆ แน่ก็จักว่าปีหนึ่งคืนจักเนาะ ฮะ คันบ่ชอบบ่ชนก็คืน <laughs> เอาแต่มันตำต้นไม้ทีแรกมันสิชอเนาะ โอ้ย รถสายดันนี่มันบ่ยากดอก ตาอ้วนแม่ไปเอาจกไปขุดซอยเพิ่นน่ะเนาะ โอ้ย ทูจ้าดู ทูจ้าไว้ สบายดีสาวอ้วน จั่งใดซักเครื่อง อู้ เนาะ เซาแล้วบ่ เป็นไข้เซาแล้วบ่ กินได้บ่ขนม โอ้ย กินขี้มูกย้อย อย่าขึ้น อย่าขึ้น ลงไว้ ลงไว้ ลง ลง ไปสิเอาขนมไป ไป ไป เจ้ากินขนมไป เอาไว้ แม่ได้ขนม เฮ็ดบ่ให้ได้ เอาละแม่ ย่านจัง มาไว้ มาไว้ อยากได้ขนม บ่าวต้าก็เป็นปากเปื่อยนะพี่น้องเนาะ เจ็บ เจ็บปากพุงอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนในคือกันเนาะ อย่ากินเบิดบาดเดียวเด้อ เป็นไข้เด้อ ถูหญ้าดู ถูหญ้าดู อ้ายโหดไปถ่ายหนัง ไปปลดทุกข์พี่น้องเนาะ พี่น้อง แล้วอยู่ติมื้อนี้เนาะ คือว่ายังเว้นเติบอยู่สิดอก ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก น้ำมันนี่ก็เปลืองบ่ รถนี่ 20 ลิตรนี่เบิดมื้อบ่ บ่กุ้มบ่ พอแล้วออกงานแต่ละงานต้องเต็มถังเต็มถังแล้วเนาะ เต็มถังพี่น้องเอ้ย ยังลงบ่ได้บ่ ยังลงบ่ได้บ่ ปรับให้มันโกนก่อน มันเป็นฮากซี่ย่างลงไปเลิกเนาะ เพิ่นกวดเอาดินมาไว้นี่เบิดก่อน ນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໄປຕັກນ້ຳກິນນະພີ່ນ້ອງນັ້ນນະ. ເພິ່ນເຮັດຮົ້ວໄວ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ສັດລ້ຽງລົງ ເພິ່ນກະກິນຢູ່ໜອງ ກິນນ້ຳຝາຍ. ທາງອ້າຍລີມາແລ້ວເນາະ. <laughs> ເມືອແລ້ວບໍ່? ຈັ່ງໃດ ເມືອເລີຍ. ເມືອເລີຍບໍ່ວະ? ບໍ່ໄດ້ແວ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແວ່ນະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ. ໂອ້ ຊິຂຶ້ນເໜືອ. ຄົນດຽວ. <laughs> ຖາມອ້າຍລາວເນາະ ອ້າຍລາວຂຶ້ນເໜືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄປປາດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດແລ້ວຊິເອົາລົງແລ້ວບາດນີ້. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າໃຊ້ເວລາດົນພໍສົມຄວນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອຊິລົງນີ້. ຕົ້ນນີ້ນີ້ ຈັກຊິລົງໄດ້ຫຼືບໍ່ລະ ຕົ້ນນີ້ກໍໄດ້. ເອົາຕົວນັ້ນໃຫ້ມັນນີ້ກ່ອນ. ຂູດລົງ. ໂອ້ຍ ເພາະມັນເປັນຮາກແກ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ເນາະ ໄຖເພິ່ນຢູ່ຄາ. ໂອ້ ເຮັດບາດ ດັນລອງເບິ່ງບາດ ອັບ.
ບໍ່ລົງຈັກເທື່ອໄอ้ລາວເອີຍ ບໍ່ລົງຈັກເທື່อວ່າ เพิ่นสิยอมแล้วนี่ แต่ว่าสิได้ให้อันว่าอ้ายโหดขุดเอาอีหลีจักแหละ ฮากแก้วเนาะ ฮากแก้วมันหยั่งลง ต้นนั้นเผลอๆ เพิ่นสิบ่ลงให้ซ้ำจัก
มันยากอีหลี ย่านบ่ลงให้แล้ว ลงบ่ได้เลยก็อย่า
ตัดเอาเนาะ บ่ มันจะว่าสิเอาลงอีหลีมันก็บ่อันนี้ปานใดดอก ย่านแต่ว่าเพิ่นบ่อยากดันรถเพิ่นแฮงปานใดแหละ แต่ว่าคือสายดันอีหลีนี่ โอ้ย
โอ้ย บ่อยู่แล้ว มันบ่ได้กระแทกเด้ มีแต่ยู้เอา กระแทกมันบ่อยู่
ว่าอาการที่ไปตำตอตำต้นไม้มันก็ขึ้นอยู่กับคนกันได้ ผู้แพงรถกะยอมๆ แน่ บ่แพงก็แบบว่าเฮ็ดแบบดุเดือดมันก็ดุเดือดกันเด้ ตำ ตำ บัดเสาได้ใช้เรา สรุปแล้วมามื้อใด ยังอยู่ แสดงว่ายังบ่มีผู้สมทบเข้ามาเพิ่มซะเนาะ เพราะว่าทางอาจารย์นั่นได้ถมดินแล้วอะ ทางเอื้อยบุญนั่นมีเงิน 6,000 เนาะ หรือว่ามีเพิ่มเข้ามาอยู่บ่ทางเอื้อยบุญก็
ยังบ่มี
เอา
เห็นเพิ่นมาอยู่มื้อนี้ แต่เพิ่นบ่ได้เว้า
แสดงว่ายัง
6,000 นั่นแหละ
แสดงว่ายังบ่ได้เพิ่มนะ สิเกี่ยวมานี่บ่บาดนี้ สิเอามานั่นไปก่อน ครับ ครับ เพิ่นปาดที่ชุยเอาก้อนนี่แหละ มันจั่งบ่แพ้แฮงรถเพิ่น เพราะว่าเฮาสิไปตำ ตำ ตำรถก็แพ้แฮงรถ ก็สิเอาตัวนี้ออกก่อน
มันก็รถตัวเองแน่เนาะ บ่แม่น
แม่น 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 จำคือจ้างคนมาขับให้เอา โอ้ย เขาเจ้ายูนใส่คึมกึมเลยได้ อันนี้เราขับเองเราเด้
รถเราเองเราขับเอง ประหยัดแล้ว
เฮาเพียรกะนานเพ กะนานเสียเงิน ขับบ่เพียร ได้ใจ แต่ว่าเบิดเงินในถุงไว
ไปแต่ละงานต้องได้ซ่อมเนาะ
โอ้ แต่ว่าเฮ็ดงานนี่ต้องเฮ็ดให้ถูกใจคนพร้อมใด เฮ็ดบ่ถูกใจคนนี่ ไปงานใดไผก็ว่า โอ้ย บ่คักว่ะ
มีไผจะไปหา
สั่งตัวนั้นก็บ่ได้ บอกตัวนี้ก็บ่ออกว่ะ มีแต่บ่ได้ก็บ่ได้ ก็หลายคนคือกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อรถมาแล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดฮับจ้างงานปานใด
อยู่หม้อทางไปอยู่ทางหมู่คบไปหาคนตรงความเขา
บ่ ก็มีหลายคนอยู่ แต่ว่าคือลาวนี่ โอ้ย งานบ่ว่างดอกคือลาวเนาะ อย่า
มันได้ปลูกมัน ที่ดินมันได้คน
อย่าเฮ็ดอย่างหนึ่งและอย่างหนึ่ง แม่นเบิดบ่ของเพิ่นเบิดบ่นี่
แถวโนนฝาง แถวโนนเงิน แถว นับตั้งแต่นาจารย์มา นาจารย์ไปพู้นเลย มีแต่ของเราอยู่ทั่วหมด อ้อยแน่ มันแน่
คือว่าเพิ่น
เจ๊พรเด้
เพิ่น
เฒ่าเพิ่น
เว้าแล้วก็อันดับหนึ่งในบ้านเด้อนะเนาะ <laughs> เฮามีแล้วเฮ็ดหยังก็สบายพี่น้องเนาะ บ่มีแล้วเฮ็ดหยังมันยาก
โอ้ แล้วก็บ่ยาก ยากอยู่ น้ำมันอยู่เลิก
แม่น แล้วนี่เพิ่นสิกวาดให้มันเบิดนำนี่ แล้วก็เพิ่นก็จะปาดลงแล้วก็ตำแล้วบัดนี้ ໂພດໂພຂີ້ຝຸ່ນເນາະ. ກຸບກຸບ. ຄ່ຳເລີຍ. ຕົ້ນແມງແຄງນັ້ນແຖວບ້ານນັ້ນ ນາແພກນ້ອຍ ຫຼາຍ. ແຕ່ຕ່ອຍກໍຍາກຍາມນີ້ນະ ນານຕົກ.
ຕົ້ນລະຫ້າໂຕ 10 ໂຕ.
ຂຶ້ນຕັ້ງຫຼາຍຕົ້ນຄືນໜຶ່ງຕິ?
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ມັນບໍ່ຫຼາຍແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ຄືໄມ້ຍາວໆ. ແລ້ວກໍຕ່ອຍເອົາ
ຟາດເລີຍເນາະ.
ມັນກໍຂຶ້ນບໍ່ຄຸ້ມເນາະ.
ເພິ່ນເຫັນນະ ດຽວນີ້ ຊ່ອງອາຈານກໍບໍ່ເຫັນ ເຮົາກໍບໍ່ເຫັນ ແລ້ວກໍບໍ່ປາດ ປາດ ປາດໃຫ້ກ່ອນເນາະ.
ນັ້ນລາວບໍ່ມີຜູ້ລໍຢາກເບິ່ງບໍ່?
ໂອ້ຍ ບອກລາວສອງເທື່ອແລ້ວ ດຽວລົງໃຫ້ດອກ.
มันได้คลิปงามๆ ถอยหน้าถอยหลัง
เพิ่นจะเอาไถลงบ่
เ
พิ่นสิปาดບ່ອນໂນນນີ້ກ່ອນເນາະ. ຢາງນີ້ໃຊ້ໄມ້ແລະຢາງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໃກ້ຊິຕຳແລ້ວບໍ່ບາດນີ້? ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ນັ່ງຖ້າເບິ່ງລົດຕຳໄມ້ເພິ່ນກໍໄດ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຈຈົດໃຈຈ່ໍ. ສາວອ້ວນເພິ່ນຫາເກັບຮາກໄມ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ. ໂອ້ ເປັນຮາກຈິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂກໂລນໂຄນເຄນຢູ່. ຕົ້ນນີ້ນີ້ສົງໄສຄືຊິບໍ່ໄດ້ອອກດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືຊິອອກແຕ່ຕົ້ນດຽວນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງຫາວິທີກວດອອກຢູ່. ໂອ້ ບ່າວຕ້າວ່າງອຍໂພນປານນັ້ນ ຕຳຊ່ອງຊິງຸຍຮຶບໂລດຊ້ຳເນາະ. ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຍອມຕຳເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັບ ໂອ້ ໂອ້ ຄົນແລກຄົນດຳແລ້ວກໍ ໂອ້ໂຫ ເອົາ ຄືຊິລົງຢູ່ດອກບາດນີ້ ເພາະວ່າກິ້ວເຂົ້າ ກິ້ວເຂົ້າແລ້ວ. ຢ່າບອກໄດ້ເນາະ ມາມື້ໃໝ່ຢືນເຈເດ ເອົາລົງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ພໍດີແລ້ວ ໃຫ້ອັນ ໂຫດລາວປ້ຳລົງເອງເນາະ. ໄດ້ໂຫດສົມຊື່ແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປ້ຳຕົ້ນໄມ້ລົງ. ໂອ້ ນັ້ນກະຫົດຜັກ ຫົດຜັກຫົດຫຍ້າເລີຍ. ຄັບ.
<laughs> ໂອ້ ນ້ອງໆເພິ່ນກໍມາເບິ່ງລົດພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງເດ້ ເບິ່ງເດີນ້ອຍນະ ຢ້ານເດັກນ້ອຍນັ້ນ ຢ້ານນັ້ນ ບັດລາວເອົາໄມ້ລົງ ຢ້ານອັນຫັກໃສ່ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ນາຍຕຶ້ມລົງຫັ້ນ ໂອ້ຍ ແພງແຫຼະເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂທ້ ພຸ້ນ ສະແດງວ່າເພິ່ນປ່ຽນບ່ອນດັນແລ້ວບາດນີ້ເນາະ <laughs> ເພິ່ນໄປດັນຄັນນາແທນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົ້ນຈິກ ເອົາ ສະຫຼຸບແລ້ວຕົ້ນຈິກຕົ້ນນີ້ຜິດຫວັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເບິ່ງແຫຼະ ເພາະວ່າທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຄືຊິໄດ້ພາເຂົາພໍ່ນ້ອງແວວຕາເມືອກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພຸ້ນລະ ຖ້າມາເບິ່ງບາດມັນແລ້ວ ບາດມັນສຳເລັດພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ໃຫ້ເພິ່ນດັນລົ້ມລົງໃຫ້ເບິ່ງແດ່ນາວ່າ ເພິ່ນບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ພຸ້ນລະ ມື້ໜ້າມື້ໃນໄດ້ມາຖ່າຍອັບເດດໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງນຳກັນອີກເນາະ ເພາະວ່າທາງອາຈານລາວວ່າ ຖ້າເບິ່ງແດ່ເດີເຈົ້າເດີ ລາວວ່າ. ເອົາ ທາງຊ່ອງບ່າວຕ້າກໍບໍ່ເຫັນລົງຊ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົ້ນຈິກຕົ້ນນີ້. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບ ລາເມືອກ່ອນເດີ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເອົາໄວ້ພົບໄວ້ພໍ້ກັບບ່າວຕ້າໃນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຜິດຫວັງ ຖ້າເບິ່ງສອງຄລິບຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍ.